เอ้ยเพื่อนๆก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูช่องผมแล้วก็กด sub ช่องผมนะครับแล้วมีคนอีกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เข้ามาดูช่องผมแล้วไม่กด sub ช่องผมผมจะร้องไห้ ก็ฝากกันด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่สนใจจะฟาร์มร้านนี้เลย Lexi Shop รับบริการฟาร์มเลเวล Blox Fruits Grand Piece King Legacy และรับบริการฟาร์ม All Star และยังมีบริการ เอ เอฟ เค เพชรและอื่นๆอีกมากมายถ้าใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
You make me move, you make me dance, you make my heart beat, beat.
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่น่ารักกันด้วยนะครับอยู่กับผมเองนะครับ HillyX ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเนี่ยจะมาทำ damage ใน Infinite Mode ถึง สองร้อย บี นะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าวิธีที่ผมมาทำนะครับเป็นวิธีการเล่นแบบสองคนนะครับ player หนึ่งก็คือตัวละครปั๊มตังสี่ตัวนี้เลยแล้วก็ตัวยูเวล่าแล้วก็คิระนะครับหกดาวอ่านี่คือ player หนึ่งนะครับเป็นตัวที่ทำ damage หลักเนาะส่วน player สองนะครับจะเป็นตัวละครอะไรก็ได้นะครับที่อ่าเป็นตัวละครกันแอร์นะครับแล้วก็เอาตัว slow motion มาทั้งสองตัวเลยเออแล้วก็ตัวปั๊มตังเออร์วินอะไรก็เอามานะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับว่า player หนึ่ง player สองเล่นอะไรประมาณไหนนะครับผมบอกก่อนว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่คลิปสอนเป็นคลิปวิดีโอที่ผมเล่นเฉยๆเล่นให้ดูเฉยๆแต่ถ้าเพื่อนๆอยากทำตามนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะพูดอธิบายไปในคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็จะใส่ซับไตเติลไว้ในส่วนที่ผมพูดไม่ละเอียดนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปวิดีโอแบบนี้หรือว่าเห็นคลิปวิดีโอแบบนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมานั่นเองถ้ากดกันแล้วนะครับเราเข้าเกมไปดูกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับตอนนี้อยู่ในเกมแล้วนะผมนะครับจะให้น้องนะครับหรือว่า player สองเนี่ยกันบ้านไปนะครับจนไปถึง wave สี่สิบ ห้าสิบ เลยนะซึ่งผมเนี่ยจะเล่นในโหมดของ normal mode นะครับแล้วก็เปิด auto skip wave นะครับยาวๆเลยผมเนี่ยจะปั๊มตังไปยาวๆเลยนะครับวางตัวปั๊มตังให้ครบเลยไม่ว่าจะเป็นบูมาสี่ดาวห้าดาวหรือจะเป็นเซเบอร์เอสคานอร์สี่ดาวอะไรอย่างนี้ก็คือวางไปให้หมดเลยนะครับอ่า ผมเริ่มจากการวางบูมาก่อนละกันเพราะว่าบูมาผมเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะเวลเยอะที่สุดนะครับ ใน wave สามสิบกว่าๆนะครับเพื่อนๆเราจะวางคีระได้นะครับเราก็จะวางไว้ตรงนี้เนาะแล้วเราเนี่ยจะ buff วนตรงนี้นะครับโกเทนคูสโกคูอะไรแล้วก็วางไว้ตรงนี้นะครับอ่า buff วนแล้วก็จะ buff วนส่วนนี้นะถ้าเราจะกดคีระนะครับก็ให้วางเออร์วินแยกออกมานะครับถ้าเราจะกดคีระแล้วก็บอกเพื่อนนะครับว่าเอ้ยจะกดคีระแล้วแล้วก็ให้เพื่อน buff นะครับใส่กับคีระของเราอ่าแล้วเราก็กดเดโนตไปถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ damage น่าจะยี่สิบล้านนะถ้า buff ขั้นสุดท้ายนะครับ โอ้ยี่สิบล้านโดนหลายตัวก็น่าจะเป็นหลายหลายสิบ B อ่ะเออ โอเคแต่ตอนนี้เราเราไม่ต้อง วางตัวละครเยอะนะครับเราวางแค่ให้มันกันบ้านก็พอนะครับอ่าประมาณนี้ โอเคครับตอนนี้ wave สี่สิบละอ่าผมอัพคิระได้ละเดี๋ยวผมจะให้น้องเขาอ่า buff คิระให้ผมนะครับอ่า buff คิระให้พี่หน่อยน้อง โอเคน้องเขาก็จะ buff คิระให้นะครับ อ่าแบบนี้นะครับ damage นี้ครับ ยี่สิบ เอ็ม นะครับใช่ป่าวะหนึ่ง สอง น่าจะ ยี่สิบ เอ็ม นะครับนับกันดูมีอยู่แปดหลักนะครับอ่าผมจะกดเลยนะ เดี๋ยวผมจะรอสักแป๊บหนึ่งปึ๊บอ่าได้มา สิบ บี นะครับประเดิมไปเลยประมาณ ยี่สิบ wave นะเพื่อนๆเราจะได้คิระเป็นขั้นสุดท้ายหนึ่งตัวนะครับแปลว่า wave ที่หกสิบกว่าๆเนี่ยเราน่าจะได้คิระแล้วนะครับอีกตัวหนึ่งเนาะเป็นขั้นที่สองนะครับขั้นที่หนึ่งนั่นแหละหนึ่งหรือสองวะเออนั่นแหละนั่นแหละก็อัพได้พอดีอะใน wave หกสิบประมาณนั้นนะ พอ wave สี่สิบกว่าๆนะครับเราก็วางอิจิโกะกับหนวดดำไปเลยครับผมอ่าวางไปแล้วค่อยอัปเกรดก็ได้นะครับแต่ว่าอย่าอัพให้หนวดดำกับอิจิโกะมันตีตายนะเพื่อนๆเดี๋ยวมันไปแย่ง damage ของคิระนะครับเนี่ยเราควรกดคิระตอนนี้เออผมว่าโอ้ผมไม่น่ารีบกดเลยอ่ะ <laughs> ดูดิตัวคือโคตรเยอะมากอ่ะตอนนี้ cooldown จะครึ่งนึงแล้วนะเพื่อนๆโอเคน่าจะ wave ห้าสิบกว่าๆน่าจะกดได้อีกรอบนึงนะผมว่าโหดูดิเพื่อนๆตัวโคตรเยอะอะ ดูดิ เออ อันนี้ หนวดดำกับอิจิโกะน้องเขาวางแบบนี้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยจะวางยังไงก็ได้นะคิดว่ามันไม่หลุดอ่ะคิดว่าถ้าตัวมันไม่หลุดก็วางไปเลยครับอ่าอันนี้คิดว่าไม่หลุดแน่ๆเลยคือโอ้โห เพื่อนดูโอ้โหโคตรเยอะ <laughs> เยอะโคตรเยอะอ่ะคุณผู้ชมโอ้กี่ร้อยตัววะเนี่ยเยอะโอ้โหผมไม่เคยเห็นมอนเยอะขนาดนี้นะครับ เยอะเกิน โอเคครับเพื่อนๆเหมือนใน wave ห้าสิบสี่นะครับคีระผมจะกดได้นะเดี๋ยวผมรอมอนให้มันหลุดออกมาสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอตัวโคเนอร์ให้มันหลุดมาเนี่ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงมาละ โอเค buff เลย buff เลย buff เลย buff ยัง buff ยัง อ่า buff แล้วนะครับกดเลยครับชุบ โอ้โห ขึ้นมายี่สิบ ยี่สิบ บี นะเพื่อนๆเออ ยี่สิบ เกือบ ยี่สิบ บี นะขึ้นมา สิบเก้า บี นะครับแต่ไม่เป็นไรถือว่าโอเคแล้วแหละ รอคีระตัวที่สองนะครับอัปเกรดได้นะครับตอนนี้ยังอัปเกรดไม่ได้นะ damage อาจจะยังไม่เยอะตอนนี้อาจจะแบบเฉยๆนะครับสาม สาม สามสิบ บี เฉยๆเฉยๆอยู่ คุณผู้ชม คุณผู้ชม wave หกสิบมอนเยอะเกินไปครับ next wave ไม่ได้ เอา next wave ไม่ได้ อะไรวะเนี่ยโอ้โหถ้า next wave นี่คือผมกดคีราได้แล้วนะ เนี่ยผมกดคีราได้แล้วนะเนี่ย เดี๋ยวผมต้อง ต้องรอว่ะหรือผมขายบูมาดีวะ เดี๋ยวขายขายดีป่ะ สามพันคุ้มไหมเนี่ยไม่น่าคุ้มนะครับ เริ่มไม่ไหวแล้วนะครับมอนเริ่มหลุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวองค์ตัวแอร์อะไรนะ เริ่มหลุดแล้วเนี่ยคุณผู้ชม next wave ไม่ได้นะครับโอ้โหเสียดายอ่ะดูดิ โอ้โห next wave ไม่ได้โอ้ย next wave นี่คือผมผมแบบกดทีละปุ้มเลยนะเนี่ย โอ้โหขาดเงินนิดเดียวเองอ่ะผมไม่กล้าขายอ่ะ ไม่กล้าขายบูมานะครับ โอเคแล้วก็ปล่อยให้น้องเขาทำ damage ไป อ่า next wave ได้ยังวะ โอเคได้ละได้ละ buff buff ให้พี่เลย เอากำ buff วนยังไม่เสร็จใช่ไหมอ่าได้ละได้ละได้ละคุณผู้ชมเออ ได้แล้วได้แล้วโอเค buff วนเสร็จละตะกี้น้องเขา buff วนเสร็จพอดีนะเลยกดได้นะครับ อุ้ยสวยอยู่สวยอยู่ ได้อยู่นะได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคเราก็ buff วนไปเลยนะครับเราไม่ต้อง buff ไอตัวเออร์เวนสองตัวนี้ละเออเรา buff วนไปเลย เดี๋ยวผมจะกดคิระอีกหนึ่งตัวนะครับรู้สึกว่าน่าจะกดได้แล้วแหละอ่ะ กดเลยปึ๊บอ่าได้ damage มาสิบ สิบกว่า B นะครับ โอเคได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเกือบเกือบถึงร้อย B แล้วนะเพื่อนๆอาจจะไม่ถึง สองร้อย B นะครับอาจจะแค่ร้อยกว่า B เนาะผมว่าน่าจะร้อยกว่า B อ่ะเราเล่นได้สูงสุดถึงแค่ wave เจ็ดสิบแปดอ่ะเออแค่นั้นเลย โอเคเดี๋ยวผมต้อง วางคิระเพิ่มนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีเงินนะ อ่าเก็บเงินก่อนนะครับ เหมือนจะกดคีระได้แค่ไม่กี่ครั้งนะครับอ่าผมกดไปเลย โอเค ยังไงไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะ โอ้กดคีระไปเลย อ่ะ ได้แค่ ร้อยสิบเจ็ด บี เองโอ้โหไม่ถึง สองร้อย บี นะเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไรเราได้แค่นี้แล้วก็เอาละ ร้อยสิบเจ็ด บี นะครับ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ เออ เอาดิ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 อาจยื้อเวฟไปนะครับ อ่าไม่มีอะไรเราต้องเสียละ <laughs> แพ้แล้วนะครับโอ้โหได้ไปได้แค่ wave เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้านะครับ ได้มา ร้อยสิบเจ็ด บี นะเพื่อนๆโอ้ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์ subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอทำ damage ใน Infinite Mode นะครับถึงร้อยกว่า B นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ